เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าช่วยเหลือนางชูศรี ศิริพนาภิรมย์อายุ 80 ปี นอนหมดสติบริเวณบันไดขึ้นชั้น 2 ของร้านมิตรชาย ย่านตลาดศรีปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีอย่างทุลักทุเล หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถน้ำรวม 5 คัน ได้ระดมกันเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง เนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีคุณยายชูศรีติดอยู่ภายในอาคารดังกล่าว ซึ่งชุดผจญเพลิงได้ตัดสินใจใช้บันไดปีนขึ้นจากด้านนอก และพบร่างคุณยายนอนหมดสติ จึงเร่งนำตัวออกมาได้ แต่ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา เนื่องจากสำลักควันไฟ จุดเกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 3 คูหา เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้า เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุ โดยชุดพิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้นี้อีกครั้ง